เผ็ด
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาสุขุสุคนสมองสบอน
เผ็ดเผ็ด น่านักขนมนะ
พ่อก็ซ่องน้องงุนพี่น้อง พ่อก็ซ่องน้องอัมพี่น้องเอ้ยน้ององุ่นกาเอา
เตะปะครับ
สิตีนยันพระเขาเลยติ
เฮ้ยนบได้พี่น้อง
สบายดีลูก สบายดี
มือสบายดี
สบายดี
ด
เฮ้
ี
ย
เอาเบิ่งน้ององุ่นกินสมพี่น้องเอ้ยเอากินกิน
สบายดีป่ะลุง
เด้อพี่น้องเอ้ยกินสมมาเคาะพี่น้อง
ผู้ไอ้ห้อง นั่นบ่
ใช่บ่ลูก
สบายดี สบายดี
บุเพชรตัวบันนี้
มามามา
ให้พอป้อน เอาพี่น้องกินสมน้องกันพี่น้องเอ้ย
สบายดี สบายดีสบายดี ชม
ชมชม
ชมชม
เดี๋ยวมาพี่
ชม
อืม
สบายดีสบายดี
แม่กันนะสิตอดคนเดี๋ยวมาพี่ สบายดี
สบายดี
ดี
ดีไปไป
ชมชมชม
สบายดีไปไป
สมบ่ลูกหรือแซ่บ
โอ้
เดี๋ยวมาพี่
เจ็บปากเลยพอมากินถุง
เพื่อ สมมะ
สบายดีดู
อุ้ยเผ็ด
เอิ้นไอ้โตมากินสมมาไหม ไปไป
มาพี่น้องกินสมน้องกันพี่น้องเอ้ย สมมะเคาะ
โอ้ย
บ่าวโตโตเอามาเคาะมาตอนพี่น้องเอ้ยมาตอนมาฝาก น้องหมวย
น้องหวานหวานมาคอแห้ง
น้องหมวย
จนแข็ง
สบายดี
นี่
เลิกแล้วจะมากินข้อแม่กินข้อ
ดี
น้องหมวย
เด้อ
แซ่บบ่
แซ่บ ไม่ได้กินมาก็
เดี๋ยวกินมาขอจ้ากินก่อน เงินเอ้ยเป็นอะไรลูก แซ่บบ่
ดี ดี
แซ่บบ่ลูก
ในมาเคาะเขาหลุดเขาคอคนนะ
นางกินกันนะ โอ้ เฮ้ย
มากินอะไรกินอะไร
พ่อลูกพ่อ นิ่มข้อหลุดพ่อ
ให้พ่อเอาให้
อ่า
บายดีบายดี
นี่ลูกหลานนี่นี่นี่เต็มกระโตกอยู่นี่
อืม
ขึ้นมานั่งที่ได้บัดนี้โอ้ยงามอันนี้นั่งนะ โบเอาลูกหลาน
มาแม่โต
เออ
โอ้ อืม
อืม
โอ้ชอบ
ชอบนางกับพ่อ เบิ่งในพ่อพี่น้อง นางกินกันนะ
อย่าเอาบ่ถอยอยู่คือสิแซ่บแฮง
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อหากน้ององุ่นกดติดตามแม่องุ่นด้วยนะคะ นะ แซ่บบ่ลูก
เออ
เออไผพาเออลูก
จ้า
จ้า
บอกเก็บ
เข้มทิม
ทิมตัวนั้นลูก ทิม กะมันอันน่ะเอาไหม
พอแล้วพอแล้วสม
สบายดีดูลูกสบายดี
อีนางเห็นบ่กล้องนี่ลูก
สบายดีสบายดี
งุน งุนเอ้ย จะเห็นบ่กล้องนี่ลูกนี่นี่นี่ จืด
สบายดีดูลูก สบายดีป้าลุง ไหนลืมนะว่าสบายดีดู
โอ้
น้องงุ่นกินสม
มาพี่น้องเอ้ยกินน้ำกันพี่น้อง
พ่อนะอีลอย
กินส้มหมากข้อ
อาจารย์
กินกับเกรงใจกันเนาะพี่น้อง พอมีแขกมาห่วมผู้หนึ่งพี่น้องเอ้ยบ่าวโตโตพี่น้องเห็นแต่ทางหลัง
อืม
เห็นหน้าเห็นตาหน่อยโตโต้
พ่อว่าสุ พ่อว่าสุคือบ่เห็นสมบ่ได้
ก็ผสม มาพี่น้องมากินน้ำกันนี่นะ งุนจะกินยังลูกในปากอ่ะ มันเข้าคอจะได้ลูก
สุกเลยพี่น้อง
กินแม่ นั่น
กูอยู่ใจมึง
พอแล้วลูกเอ้ยบอกกินหลาย
โอ้เสียงกัด
ห่วยพอนะเฮ้ยพอ
มักสมนะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยกูกินบางเดียวกูยังเหนื่อย
ให้ชมให้ชม
พี่น้อง
ไปพอละ
มัก
พอพอ
กินอะไรล่ะกิน
พี่น้องเอ้ย น้ององุ่นกันเลยผู้
มันจับข้างในมันกล้าม
มันก็เก็บ
แกะหาทางในพี่น้อง
กูจะกวาง
พี่น้อง นางก็ได้ หูจะได้นางก็ได้ผู้
เขาเบิดทั้งในนะฮะ
ในมือมันเลย
ในนะในมือนั่น แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่
เอาจากมือ
แซ่บบ่ลูก
ไหนนาง ก่อนเขาเลยชุ
เอ๊ะแอะแอะแอะ
เรามา ยังบ่ยายัง
อืม
ยอมใจ มึง ตั้งมาผสมอะไร
กัดพุด
พอแล้วลูกพอแล้ว
นี่คือหนูกัด
อืม
เองได้มาก
เอาอยู่บ่โตโต้เอามือนี่
อุ้ยพี่น้อง
กุมมืออยู่บ่
ผู้ ทั้งพ่อทั้งลูกผู้สมก็ได้ อืม
ชมชมชม ชมชมพอพอพอ
ชมบ่ลูก
เชิญ
ชมบ่
พอ
บุสม
แกะหัวได้ พอ
พี่น้องเอ้ย เฮ็ดอะไรเฮ็ดสมนะลูกเบิ่งเบิ่งเฮ็ดสมดู
เฮ็ดชมเฮ็ดชม
เฮ็ดอะไรเฮ็ดสมนะลูก เห็ดอีกเห็ดอีก
เฮ็ดอีกเฮ็ดชม
เห็ดอะไรเห็ดชมนะลูก
พี่เลี้ยงมาพี่
เห็ดอะไรเห็ดชมนะลูกอ่ะ
เฮ็ดชมไหม
อุ้ย
อีลาเห็ดเพชรดูสะ เห็ดเพชรดู ลืมเลยเห็ดเพชรนะ
หัวแบะดูหัวแบะดู จะได้หัวแบะนะ
ใช่ป่ะ
ในอยากหลุดคอ
พอพอพอเอาเก็บถิ่มเนี่ย
ขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
หัวแบะหัวแบะ
ไปเที่ยว
พอลูกหลานพอเอ้ย พอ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  พอชุบ
เด้อพี่น้อง
ชุบชุบ
กินกันพี่น้องเอ้ย
นั่นน่ะ
ผู้เอามากับบุกินน้ำเนาะพี่น้องเอ้ย
อยู่ต่อสักตาอันนี้แหละ
ตอนแล้วแหละ
เขาว่าเอามาให้กินว่ะ
มากินชมว่ามากินอะไรอีกแล้วเนาะ
อืม เอามาให้กิน
นั่น
บ่ได้กินน้ำแล้ว
ก็ลูกเขาอะไรสู้ พ่อ
นี่ กินมาข้อแล้วว่าสิไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ยเห็ดปวก กำลังจุ่มเดี๋ยวนี้นะ
สามเวลาเนาะ
กำลังเป็นกุ แม่น
หาเฮ็ดกะ
เมื่อเช้านี่เขาก็ไปเมื่อคืนเขาก็ไปแล้วก็ขึ้นแต่ดำหน้าแล้วเขากินเขาแล้วเอากิน เขาก็กินสมแล้วเขาก็สิไปอีกจังหน่อยนี่
<laughs> มื้อแลง มื้อแลงขึ้นแต่น้ำหน้าไปอีก
มาแล้วก็สิลงดำหน้าอีกพี่น้องเอ้ย ดำหน้าแล้วแล้วตอนแรกสิไปอีกอีได้ซะ บ่ไปก็บ่ได้เนาะ ต้อง ไปหั่นแหละ
น่าจะบรับขึ้นอยู่
คืนนี้ก็นอนจนบ่หลับเพอเอาเงินนะพวกแต่3 โมงพี่น้องเอ้ยพวกมาเบิ่งโมงว่า3 โมงโอ้ยว่านอนต่ออีก
คบกับผู้ใหญ่
อยู่ในอันความฝันน่ะคือว่ามีตั้งแต่
เจ็บปวด
คบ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 พ่อลูกหลานพ่อพ่อพ่อ
เฮ็ดอยู่ในอัน สมองนี่พี่น้อง
พ่อพ่อพ่อ มึงดูปากมุมปากมา
มาเคาะก็บ่ได้น้อยสำนี้ได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้แม่นจำที่เห็นได้ มาเคาะเพิ่นเอามาน่ะพี่น้องเอ้ย
ของผาด
ก็ขอบอกขอบใจนำเนาะบ่าวโตโต้เพิ่นก็ได้ที่เอามาเคาะมาต้อนมาฝาก แต่ว่า เติมหนึ่งแล้วเนาะ อันกระเพาะอาหารสิย่อยหั้นนะเที่ยวไปแต่ห้อง เว้าเนื้อหัวหมวนเว้าให้บ่าวโต้นี่พี่น้องเอ้ยเคยหยอกเราเนาะ เพราะว่าเราเห็นอันสมวยดำหน้าซ่าเราก็เลยอยากให้
ยังแลนบ่ทันอยู่ <laughs> ดำนาไวแลนไว
ดำหน้าไวพี่น้อง
แลนไว
มาพี่น้องมากินนำกันค่ะถ้าอยากกินกับอยากซิมกับมาเด้อพี่น้องเนาะ มาก็มีหลายบาทโตเอามาฝากบ่ได้ซื้อได้แลกเพิ่นเนาะเพิ่นเอามาต้อน
เบิ่งองุ่นยังแหงญาติหมูกินน้ำสองมือเลย
องุ่นบ่กินหลายลูกพอแล้วจ้ะมา เบิ้งแมวหายใหม่เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ปั๊บ
เบิ้งเบิ้งแมวหายตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
โตโต้บ่กินเด้อ
โอ้ เจ็บ
องุ่นกาย
เจ็บท้องแทนเลย
หมักพี่น้องเอ้ยน่าพี่น้อง ว่าแห้งเฮ็ดนางน่ะ แซ่บบ่ลูก เบิ่งแม่เอาอันนี้ให้เจ้านะ
บ่มีมา
มา
เฮ็ดได้เฮ็ดสมนะลูก
ทาสแตมเด้อ
ก็ว่า
เฮ็ดสมดูลูก
บอกว่ามาเคาะจัง
นั่นอวดไปหากล้องพุ่นละว่าลูก เอาออกอันนี้นะ
พ่อนั้นอย่าให้มันกินน้ำมันกินน้ำมันพอแห้งเลย
นั่นผู้พี่น้อง สังเกตเบิ่งเนาะองุ่น
แห้งเขายังบ่ได้กินน่ะ
มาเก็บแม่ในไม่ใหญ่นะ เอาไว้เหนือแม่นะ มันหมดเฮ็ดอยู่ได้
บอกให้ไปเก็บให้แม่ใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ย
เอาแม่ในไม่ใหญ่เด้อ
ไปอัดผามันพู
พี่เอามาใส่นี่ไว้
ไปอัดไว้
อะไร
พี่น้องเอ้ยมา
อะไรเด้อ
อัดไว้
เอาไว้อะไรเด้อ
อัด
กินอื่นหนุดเลยพี่น้องเอ้ย
พ่อมาสิเอาอันนี้ให้กิน
บ่ได้บวนเนาะ
นี่กินตัวนี้
อะไรเนี่ย
เขายังบ่ได้กินนี่
บรรยากาศตอนนี้ก็ สิแดดๆเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่แคมน้องนั่นแหละเทียงแคมน้องนั่นแหละ
นี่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  นี่นี่ น่า
เฮาก็
เห็นแนวกินแล้วหนังตักปับ
ดำนาตามเคยยังบ่ทันได้แล้วพี่น้อง
เคยไหม
คลิปดำนาก็ยังบ่ทันได้เอาลงพี่น้องเอ้ย
กินตัวนี้อ่ะ กินตัวนี้อ่ะ
อยากนอน
กิน
ขึ้นเมื่อเนี่ยเฮาก็สิ
ไปสิกินอิ่ม
ไปหาเฮ็ดแล้วเฮาก็สิ เอาลงเนาะ มีเวลาก่อนพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้มีเวลา มีอ้ายปลุกมื้อเช้านี่ก็ขอบใจอ้ายหลายๆเด้อ ปลุกมื้อเช้านี่แต่เช้าๆตื่นตื่นตื่นว่าซั่นไปเก็บเห็ดยันแม่มีเอาเพิ่นว่า มื้อแล้วเพิ่นไปก่อนแม่มีพี่น้อง <laughs> แม่มีน่ะนอนลืมตื่น <laughs> เว้ากันว่านี่ว่า สิโทรบอกเพิ่นว่าเพิ่นบ่มีโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย ก็เลยอันบ่ได้โทรบอก
เนี่ยไม่เลย
แม่ น้องนุ่นกับพ่อน้องนุ่นเพิ่นนอนนาพี่น้องเอ้ยแม่น้องนุ่นก็เนาะ นอนนาก็เลยไปเลยหาเห็ดก็ไปพ้อกันอยู่ป่า เพิ่นว่าโอ้ยว่าซั่นมาเอาเห็ดปะกันนะว่าซั่น ขอบใจเพิ่นเนาะที่เพิ่นปลุกก็ได้ แต่ว่าม่วนไปหาเห็ดก็ได้ หาเห็ดมากับแกงสดน้ำ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้อ้ายเบิ่งเนาะเพราะว่า ลูก จับโทรศัพท์ อันนี้คะแนนได้กินนี่ ก็เลยนั่งอยู่เนี่ย ขั้นตอนนางกินอิ่มเลยคล้น
น่ะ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 
เที่ยวลูกเฮ้ย น้อยแต่อย่างนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอัมเนี่ยพี่น้อง เนาะคลิปนี้พอกันสำนี้พอกันใหม่คลิปหน้าเพราะว่าน้องอัมก็สิไปหาเห็ดเลยพี่น้องลาเลยพี่น้องบ๊ายบาย
สบายดี